เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สา ธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อา มาภันเตอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ทุติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยัมปิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายาปริตังพรุทมังคลัง วิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายาปริตังพรุทมังคลัง
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตลิเควิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเขเต ภุมมาจายันโตเทวาชราธราวิสเมยขคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันโต ธัมมาสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทัน ตา
สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณัง คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนทัสเสวะเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสตเตติโนนะโม มันทยารันตาสรตนาตยาสสะตุกังนะโมโอมะกาเตโตภะคะวะนะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกา สเตเจนะวิธิมิโหมิเตจวา เสวนาจะปาลานังปัณฑิตานันจะเสวนากุโสจะภูเพจะกตปุญญาตาอันตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมัง อุสาจันจะเสปัญญวิทโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวา เอตัมมังคลนังบุตตาราสสังฆโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุสังฆโหอนวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังรติวิรติบาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตโทจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคล ทัสนังกเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังจะ ตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจินตังยัสสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสมังทิยังกินชีวิตังอิตวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาจักขาสริกัญญมาอุสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปิ
ค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทางเทศบาลเมืองสุรินทร์ก็มีการสมโภช ต้นเทียนพรรษานะคะ ก็แล้วก็ประกวดเทียนพรรษาด้วยนะคะ ทุกคนอยู่หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะแอดมินก็พาเก็บข้างหน้าส่วนบางส่วน อันนี้ก็จะพามาดูต้นเทียนพรรษานะคะ ข้างในก็ยังทำพิธีทางศาสนาอยู่นะคะทุกคน นะคะ ก็เป็นการสมโภชเทียนพรรษา พรุ่งนี้นะคะ เวลา สิบห้านาฬิกานะคะ ก็คงจะแห่เทียนพรรษานะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ทีมหรือเปล่านะคะ ทุกคนนะคะ วัดใน เขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ ทุกคนเนาะ มาร่วมแห่เทียนพรรษาในวันนี้ ก็มาดูต้นเทียนสวยๆนะคะ ทุกคนนะคะ นะคะ ข้างในจะเป็นพิธีฝ่ายสงฆ์นะคะ สวยงามนะคะ แต่ละต้นเทียนสวยงามมากนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แต่ละวัดนะคะ
มาฝั่งนี้ อันนี้ถ่ายรูป
สวยงามมากเลยนะทุกคน ไม่รู้มีกี่วัดนะวันนี้ ปีนี้ไม่รู้มีกี่ทีมนะคะ
สัมมาสัมพุทธา นังพุทธ ยาจากุมาเอกราชา ริส วัฏเวปภาโสตังตังนัมสสามิหริสวัน วัฏเวปภาสังจยาจักุ
มินก็เลยไม่ได้อยู่ในไลฟ์สดนะคะทุกคน เนี่ยบรรยากาศในไลฟ์สดก็ ชมต้นเทียนนะคะ ข้างในก็ยังอันนี้อยู่นะคะ ทำเป็นฝ่ายสูงอยู่ นะคะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศต้นเทียนนะคะ อ่าต้นเทียนพรรษา ในวันนี้นะคะ วันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ ถูกใจในวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนเนาะ นะคะ อืม ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมเลยนะคะ วันนี้ก็แอดมินก็คงจะขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์สดนะคะ ช่วงต่อไปนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะ เพื่อนๆที่ชอบคลิปของเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเพื่อนมาชมทางไลฟ์สดต่อนะคะ